ยามหลังที่สาม
หมานบ่หลังนี่
หมานปะอู้หมานหมานหมานไหนไหนบางกลมันกันนะนะมันอยู่หมองใดอุ้ยมีอีปูพร้อมเนี่ยอุ้ยได้ได้ตะปองได้ได้ได้มีปูพร้อมแล้วหาหมองทางออกบ่เจอ
อ๋อก็ปีนออกตัวง่ายมัน
เออถ้ามันข่อยมายามน่ะบ่หาหมองออกบ่เจอโอ้สิบหลังก็สิบได้เนาะอาศัยอย่างละนิดอย่างละหน่อยสัญญามันถึกเนี่ยอันตรงนึงเนี่ย
โอ้ก็มันคือมันคือปีตายนี่ห้วยคนต้นต้นขึ้น
จังได ตี
อือ
อีแมงอีเตา
ปีกายจนขานว่ะ
อืม
คืออีนี้ปีกายมันหลายน้ำมันขึ้นเร็ว
ได้หลายหลายตี นี่กุ้งนี่นี่กุ้งอันนี้น้ำขึ้นแล้วก็สิน้ำลงนี่เนี่ย
กันลงนี่น้ำอ้วยนี่คือเนี่ยมันอยู่ลงมาห้อม
เอาลงไปใส่ไหมได้บ่ได้บ่ได้บ่นั่นเบิ่งแน่โอ้ยอยู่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 เบรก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 นี่อะไรเหรอ
เดี๋ยวบางน้ำตัวนี้เดี๋ยวบางน้ำมันไหลขึ้นใส่ขึ้นดับปองว่า
ไหนมึงอะน่ะแมงอีซ่อนเนี่ย
ว่ามันไหล
นี่แหละ
ไกล
เออมันนึงมันนี่มันไหลอยู่เมื่อวานมันไหลอยู่วันตอนแรก
เออแม่ยายมาดักแมงอีซ่อนเนี่ย
มายามแยงหลังนี่กันนี่ต้นต่อไว้
โห
ได้วะ
ได้ได้ได้นี่อะไรเหรอ
นี่ปลาปลาดุก
ปลาได้ได้ได้
ไปไป